Here early.
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมในเกม League of Legends นั่นเองนี่จะมาเล่น Ahri นะ <laughs> ไม่ได้แตะนางนานแล้วว่าลืมการเล่นไปหมดแล้ว ตั้งแต่นางปรับมาก็นู่น patch นู่นก็แบบรู้สึกว่านางพิวขึ้นมาก ก็เลยแบบไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่นนางสักที วันนี้อยากมาเก็บมาให้นางไม่ใช่หรอกคือนางอยู่มา6ไงอยากให้มันสักประมาณ7อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมาเล่นซะเลยนะ วันนี้มากับ rune Electrocute เหมือนเดิม เหมือนเดิมโอโจด้วยอะไรกันวะน่ะ โอเค เต้นระบำกันอยู่ วันนี้มากับ skin Spirit Blossom นั่นเอง ทำไมต้อง Blossom อย่างนั้นได้
Must spirits wander everywhere?
นั่นแหละ นะ
Exhausting.
skin น้องหมาจิ้งจอกนั่นเองนะ ประเด็นคือเราเจอกับกวินอะ <laughs> น่าอยู่แหละเนาะ มาดูกันวันนี้เราจะผิวหรือเราจะพังนะ คือตั้งแต่นางปรับมาคือนางผิวมากเพราะว่า ulti นางอันนี้ไง ถ้าเกิดนางฆ่าได้ ulti นางก็จะรีมาหนึ่งขั้นไง มา
Life must be so wondrous.
ก็ไม่ได้แตะมาสักพักแล้วก็อาจจะแบบต้องรื้อฟื้นนะ โอเค ถ้าเมลาคลิปนางก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นเหมือนเจลาเพราะฉะนั้นก็ต้องกะหน่อย โอเคได้ ไม่มีโคม่าด้วย
Spirits follow wherever I go.
เกวนสวยจัง โคม่าแดง หรือเปล่า เลยเหรอ <laughs> คือนางจะเดินมาลาคลิปหรือว่าอะไรวะน่ะ ไม่แน่ใจแฮะ มาลุ้นกันวันนี้เราแต่ชามโดนกันหรือเปล่า <laughs> เป็นคนที่เล่น Ahri แล้วชามไม่ค่อยโดนเป็นไรไม่รู้ ไม่ชินกับระยะหรือว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคเราระหว่างนี้ก็ลากคลิปไปเรื่อยๆนะ แล้วแบบเคลียร์คลิปไปเคลียร์เลนไป หาจังหวะก่อน มันน่าจะ โอเค อ้าวนั่นไม่โดนแล้วหนึ่ง เปิดหมอกเลย เป็นเปิดหมอกเลยอะดิ โอ้ ขนาดนั้นเลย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 เหรอเลยเหรอเลยเหรอเลยเหรอ เลยเหรออุ้ยอุ้ย หุยนางมาสับใส่เราก่อนนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รื้อฟื้นนิดนึงไม่เป็นไร ก็แค่คิวแรกให้ไปก่อน ให้ไปก่อนให้ไปก่อน ไม่จีเรียสไม่จิบมากขึ้นหายอะไปไหนไม่รู้ <laughs> ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าคือเราเอาเนี่ยมาละ เดี๋ยวเราต้องรอมีอันติ
Spirits are too light for heavy burdens.
เราถึงจะได้พิวแบบพิวมาก เป็นความพิว ตอนนี้เราก็ฟาร์มไปก่อน เปิดหมอกเลยกันชามนี่ต้องเปิดหมอกเลยเหรอ ขนาดนั้นเชียว โอเค เฮ้ยนั่นไงว่าเราต้องการ โอเค
Spirits can't find their way without me.
มีอันติแล้วเหรอ เป็นอันติเลยเหรอเลยเหรอมาเข้ามาเข้ามา ว้า <laughs> ก็โดนชามไปนะครับนะ ไหนว่าเกวนหาเกวนไม่เจอ ใครให้ไปตรงนั้นเล่า เกวนฮะ
<laughs> Mortals struggle so fiercely. Fun.
โอเค สวย ทำดีมาก
Slow to learn, quick to follow.
นั่นแหละ เออต้องแบบนี้ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้ นะ แกงบน เป็นมันขึ้นไปบนเลยดิ
Souls may forget they've ever lived.
ไป ทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
Obsession comes when they forget they've died.
เพราะใช้จังหวะนี้ในการดันนะเพราะกวินน่าจะดันบนต่อ พยายามอยู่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  ประมาณนี้ก่อน
Life moves.
สวย เมื่อกี้มานาหมด มานา skill Q หมด ก็เลยต้องพุ่ง ulti อีกรอบ โอ้เงินเยอะมากตอนเนี้ย
Spirit should make
ขออนุญาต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  เงินแบบเงินเฟ้อมาก แล้วดูเลนละแล้วดูเลนละ แล้วก็ออกรองเท้ามาเลยจ้าบ
Death isn't a cycle,
ทำไมเป็นภาษานั้นวะนะ
just a moment. Spirits wander everywhere.
มันน่าจะมีเหตุแถวเนี้ย
Exhausting.
หลบ งั้นก็โดนตรงนั้นไปก่อน อู้ เกือบครึ่งหลอดแน่ โห
All of life.
มีเหตุตรงนี้ด้วย แรงอยู่นะ เป็นทีโมเวทเกิดด้วย เฮ้ยด้านล่าง double kill โอเค สวย บ๊ายบาย
Don't worry.
ทำไมเกวนไหนเข้ามาอย่างนั้นล่ะ เวนปะ
Spirits follow wherever I go.
ตีหลังตีหลังกีบตีหลังเออนั่นแหละ
Mortals see death as a patient not after him.
เออเอาดีเอาดี
I know it's hard to let go.
โดนได้ไงไม่รู้ อ้าวตรงนั้นเขาก็บอกกันอยู่
The forest goes on forever. It only stops when you do.
อุ้ยไม่โดนไม่เป็นไร โอเค เป็นจะมาแล้ว ก็อาจจะยากเลยนะ
Fiercely. Fun.
มา รีคอร์สักรอบ <laughs> ยังไม่ได้เปิดรีคอร์ให้ดูเลยคือแบบจังหวะมันโบ๊ะบ้าเงินไปจนไม่ได้เปิดรีคอร์ให้ดูนี่ก็จะเป็นจิ้งจอกนะ
Lingering spirits lose themselves, but me, I never get lost.
โอเค โอเค โอเค8 วิ 8 วิ 4 3 2 1
You can't find peace standing still.
ดักหน้ามันไปหน่อย <laughs> โอ้ไม่นะเวน
Usually spirits follow me without question.
แรงจัง
I prefer a chase.
โดนเหยียบเห็ดขนาดนี้เลยเหรอ วิ่งเร็วมากเลยอ่ะตามไม่ทัน
Has destroyed
โอ้ยไม่ตายแฮะ
Death isn't a cycle, just a noise.
โอเค โอเค ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้
I have two choices. Follow me.
ชิบหายแล้ว
You've earned your rest. I should get out of the spirit realm more often.
เอาไงดี โอเค สวย
Moving forward's not so hard.
สวย อืม อืม สวย
Round and they're so serious.
เข้าบอลรอเลยเหรอ โอเค ได้ บอลรอแล้วอยู่ในด้านนะไม่
Life must be so pointless.
จะได้ดันเหรอคิดว่าเอาบอลลอนแล้วจะได้ดันเหรอ ฝันไปเถอะ
Forest lives on forever. It only
นี่ <laughs> เป็นมีเทเลอยู่ แต่คนที่โดนคืออาเฟสตอนเนี้ย
More ways.
มาก่อน สวย
Just beginning.
คือเมื่อกี้เราไม่ถอยกันอะ ลำบากอยู่
Spirits are too light for
โอเค โอ้โห มันตึงจังวะ
Pour out
สวย นั่นแหละ เราก็เอาโซนหลังให้อยู่ สวย นั่นแหละ จบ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  ได้มังกรไปเหรอ <laughs> ก็นั่นแหละ ก็แค่นั้นแหละ นี่ จบไปแล้วโห โคตรตึง นะก็ประมาณนี้สำหรับ Ahri นะครับ อยากดู damage เด็ดเกมมากจะไปดู damage หลังเกมมากแป๊บนึง ขออนุญาตเอาไปดู damage ก่อนนะทุกคนนะชนะครั้งแรกแล้ว งง เอส Ahri ว่ะ มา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  เอาดิโหวตมาแล้วโหวตมาละ ได้เหรียญมาด้วยอีกหนึ่งโอเค ก็โอเคอยู่47,000แต่แบบคิวฉ่ำไม่ไหว นะก็มีสลับ Ahri นะทุกคน โอ้โห ไม่นึกว่าแต่คนนี้ได้ในขนาดนี้ โอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
I'm there when you need me. Keep this feeling forever and evermore. I want a lover.